เอาคือมืดแท้ เอามืดก็มืด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับจำนงพลังนะคะ เอามาใกล้ๆก่อน <laughs> เอามาใกล้ๆเพื่อนจะได้มองเห็นแต่มอง วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เพาะเมล็ดอินทผลัมนะคะ มาเพาะเมล็ดอินทผลัม ซึ่งที่บ้านเราใช้วิธีการเพาะเมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราปลูกอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นการปลูกจากการเพาะเมล็ด ซึ่งเราเพาะเองปลูกเองนะคะ แต่ว่าเราไป ซื้อผลมาทานเราอยากทานพันธุ์ไหนสีอะไรเราก็ซื้อมา <laughs> เราก็เก็บเมล็ดมาเพาะนะคะ แต่ที่จะเพาะวันนี้ จะเป็นบาฮีนะคะ บาฮีสีเหลือง ซึ่งเราบอกว่าต้นที่หวานที่สุดในบ้านเรานี่แหละ นี่นะคะ จะใช้เราเพาะสามกระถางนะคะ วันนี้จะใช้กระถางละสองเมล็ดนะคะ ซึ่งลักษณะเมล็ดของอินทผลัมเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่พันธุ์นะคะ แล้วแต่ อันนี้เห็นไหมคะ ลักษณะเขาจะมีร่องด้านหนึ่งมีร่องอีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีนะคะเขาจะแอนแอนตรงกลางหน่อยเห็นไหมคะ อันนี้คือที่เราจะเพาะนะคะ ทีนี้บางบางพันธุ์เขาจะมีสีแบบนี้ด้วยนะคะ สีสันเขาก็จะไม่เหมือนกันรูปร่าง ขนาดก็ไม่เท่ากันนะคะ เราจะใช้ เมล็ดรุ่นนี้นะคะ ที่เป็น บาฮีสีเหลืองที่เราบอกว่าต้นนี้อร่อยหวานกรอบที่สุดเนี่ย มาเพาะสักหกเมล็ดนะคะ ก็ เวลาเพาะนะ เวลาเพาะนะคะ ให้ ให้เอาลงแนวนอนแบบนี้นะคะ โดยหันด้านที่เป็นร่องเนี่ยลงไปในดินประมาณสัก หนึ่งเซนติเมตรก็ได้นะคะ หรือลึกกว่านั้นนิดหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็กลบดินแล้วก็รดน้ำ รอไปอีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยต้นเขาก็จะงอกขึ้นมาเนาะ รากส่วนรากเขาจะงอกก่อนแล้วนะคะ เราจะใช้วิธีการ แบบว่า หนึ่งกระถางให้มีสองต้นเนาะ หนึ่งกระถางให้มีสองต้น เวลาปลูกเราก็ลงไปหลุมเดียวกันเลยนะคะ ก็เอาลงไปลึกหน่อยประมาณหนึ่งเซนนะคะ ห่างกันนิดนึงนะคะ คว่ำลงนะคะ คว่ำลง เปอร์เซ็นต์การงอกนะ เพราะแบบนี้ก็ เก้าสิบขึ้นอยู่นะคะ ที่เราปลูกมาน่ะงอกทุกถุงนะคะ ก่อนหน้านั้นเราแบบว่าเรา ประหยัดเมล็ดเนาะเราก็ใส่ ถุงละหนึ่งเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอหลังๆมาก็สองเมล็ด เราก็ค่อยมาดูกันนะคะว่า หลังจากนี้เวลาใช้เวลาประมาณสักกี่วันต้นเขาถึงจะโผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็มีตัวอย่างอยู่ด้านนี้นะคะ ต้นที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ